อบพิซซ่าโมเดิร์นนาโปเลตาน่านะคะที่มี BIGA เป็นส่วนผสมด้วย โรยแป้งเซโมล่าริมาชินาต้านะคะเซโมล่าริมาชินาต้าเนี่ยเป็นแป้งโรยแป้งนวลที่บดสองรอบนะคะ ก็คือจะเป็นละเอียดเลยไม่บาดแป้ง ช่วยให้ที่เราเปิดแป้งเนี่ยจะไม่ติดนะคะ เปิดแป้งสไลด์ได้ง่ายทำงานง่าย วันนี้ที่เราจะทำก็คือโมเดิร์นนาโปเลตาน่านะคะ ขอบของเขาจะใหญ่ แต่วันนี้ความใหญ่เราไม่ต้องการให้แบบใหญ่มากนะคะ แต่ก็ใหญ่กว่านาโปเลตาน่าเวราเช่จริงๆแล้วนาโปเลตาน่านะคะ มีทั้งแบบดั้งเดิม หรือว่านาโปเลตาน่าเวราเช่จะเป็นขอบไม่ใหญ่มาก ขอบประมาณล้อเกวียนนะคะ ให้พอนึกภาพออก กับโมเดิร์นนาโปเลตาน่าเป็นนาโปเลตาน่าแบบสมัยใหม่ หรือว่าร่วมสมัยนะคะ ตัวนี้ขอบจะค่อนข้างใหญ่นะคะ ง่ายๆเลยเหมือนเรือยาง มีโพรงอากาศอยู่ด้านใน ไม่ได้พูดถึงพิซซ่าเลยนะคะ มาถึงการเอาเข้าอบแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราแต่งหน้าเรียบร้อยแล้ว ซอสที่ใช้วันนี้เป็นซอสครีมฟักทองค่ะ แล้วเราก็แต่งหน้าเอาเข้าอบนะคะ วันนี้อบด้วยเตาเฮลิออสนะคะ เราเปลี่ยนจากแผ่นหินกลมเป็นแผ่นหินสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็หมุนเองได้เลยอบร้อนๆออกมาค่ะ ตัวนี้คือแป้งที่มีหัวเชื้ออยู่ด้วย BIGA เดี๋ยวเรามาตัดกันนะคะ หัวน่าทานมากเลย ทั้งกลิ่นของตัวครีมฟักทองของชีสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโพรงอากาศด้านในของตัวพิซซ่ากัน การใช้หัวเชื้อก็จะทำให้ตัวแป้งเนี่ยโครงสร้างแป้งมีความแข็งแรงมากขึ้นค่ะ